ทำเอาชาวเน็ตถึงกับอดขำไม่อยู่หลังจากผู้ใช้งาน TikTok ชื่อว่าแจวแมวหรือแจ๋วแมว โพสต์คลิปที่เธอสะกดชื่อให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ฟัง ซึ่งจะเรียกว่าเป็นอีกวิธีในการรับมือกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ของคนเหงาเหงาก็ยังทำได้ โดยระหว่างที่กำลังคุยอยู่นั้นคอลเซ็นเตอร์ได้ถามชื่อของเธอตามบัตรประชาชน ซึ่งเธอได้ตอบว่า พอดีมีสองบัตรคอลเซ็นเตอร์จึงบอกว่าขอเป็นชื่อบัตรปัจจุบัน เธอถึงถามอีกว่าเป็นชื่อตอนป 0.4 ได้ไหมอีกฝั่งของสายจึงได้บอกกับเธอว่า ขอเป็นชื่อที่คุณลูกค้าใช้เป็นชื่อปัจจุบันเลขครับ จังหวะนั้นเองเธอได้เริ่มสะกดชื่อ โดยขึ้นต้นด้วยตัวอักษรว่าสฤษีค่ะ ลอจุลาสระอายอ ผู้หญิงสอุตอเต่าค่ะ ส่วนปลายสายก็ยังไม่ท้อยใจเดินหน้าถามชื่อของเธอต่อพร้อมกับทวนถามว่า ลอจุลา สระอายอ ผู้หญิงสอุตอเต่านะครับ คอลเซ็นเตอร์หนุ่มยังไม่ยอมแพ้คราวนี้ขอให้เธอช่วยสะกดชื่อเป็นภาษาอังกฤษ เจ้าตัวจึงตอบไปว่า ได้ค่ะ ก่อนจะสะกดแบบสาวอินเตอร์แบบสับว่า S ศรีสะเกษ A N โรคัว R น้องพ่อ Y ไต Y ระหว่างการสะกดปลายสายมีน้ำเสียงเหมือนกับพยายามกลั้นขำ ไม่ให้หลุดหัวเราะไปกับการสะกดชื่อของเธอก่อนจะบอกอีกว่า ค่ะ จำได้เท่านี้พอดีบัตรประชาชนลอกค่ะ